คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยค่ะถึงบริษัท ออสซี่ ออยล์ นะคะซึ่งตอนนี้ได้เดินหน้าเปิดตัวแฟรนไชส์ธุรกิจน้ำมันเพื่อการเกษตรหรือ B10 นะคะขึ้นเพื่อเพิ่มทางเลือกในการลงทุนให้กับคุณผู้ชมค่ะและวันนี้เราจะไปพูดคุยเรื่องนี้บอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆนะคะกับคุณสมโชคเดชะประธานกรรมการบริหารบริษัท ออสซี่ ออยล์ จำกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตถามเลยครับว่าการดำเนินธุรกิจของ ออสซี่ ออยล์ ก่อนหน้านี้เองที่มีเกี่ยวกับเรื่องของตู้เติมอัตโนมัติใช่ไหมครับ รวมถึงเรื่องของคลังน้ำมันเพื่อการเกษตรที่ผ่านมาผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ผลตอบรับดีมากนะฮะก็มีผลผู้สนใจทั่วประเทศในตอบรับโครงการของบริษัทไม่ว่าจะเป็นการซื้อตู้น้ำมันอัตโนมัติเนี่ยไปตั้งหน้าบ้าน
ครับ ครับ
เพื่อขายน้ำมันเพื่อทำเงินให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ อ
อืม มีปืระมาณกี่ตู้แล้วครับตอนนี้
ม
ทั่วประเทศตอนนี้เรามี สองพัน ตู้ทั่วประเทศนะฮะ
โอ้โหอาจจะมีใกล้ๆบ้านเราบ้างนะคะส่วนมากก็คือกระจายทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ครับ กระจายฮะกระจายในตามหมู่บ้านในชุมชนต่างๆครับ
อ๋อคือผล
ครับผม อืมจะได้แบบว่าไม่ต้องขับออกไปไกลไง
อ่า
ใช่
ใกล้ๆก็
ดี
ครับ
สามารถเติมได้
ใช่นะคะคือผลตอบรับกระแสตอบรับเนี่ยคือดีเกินคาดขนาดนี้ทำให้ตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะคุณสมโชค
ใช่ครับ เราก็มีโมเดลธุรกิจใหม่
ค่ะ
ครับ
เราเมื่อเรากระจายตู้ไปจำนวนเยอะแล้วเราก็เปิดลักษณะแฟรนไชส์
อืม
เป็นทำน้ำน้ำมันเพื่อการเกษตร
อ๋
ครับ
นะฮะ
อืม เป็นในรูปแบบไหนไหนยังไง
อ
ก็เป็นการจำหน่ายน้ำมัน
บ้างครับ
B10 นะฮะซึ่งราคาถูกกว่าดีเซล
ครับ
ค่ะ
อืม
ธรรมดาเนี่ยถึงลิตรละสามบาท
โอ
อ๋
นะฮะทำให้
้
อ
เกษตรกรมีน้ำมันในราคาที่ถูกใช้ครับ
อ่ะก็เหมือนแบบลดต้นทุนได้ดีขึ้น
คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอ๋อ
ใช่ครับ
ดีมากๆเลยนะคะแล้วคือมันมีให้เลือกในการลงทุนสมมติดิฉันเนี่ยฟังอยู่ทางคุณผู้ชมทางบ้านฟัง
ครับ
ครับ
รู้สึกสนใจ
ครับ
ถ้าอยากจะลงทุนตัว
อืม
B10 เนี่ยสามารถลงทุนได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็เรามีการลงทุนสองรูปแบบนะฮะ
ค่ะ
ครับ
จะลงทุนเป็นฮับเป็นฮับประจำจังหวัดเป็นการสต็อกน้ำมันเนี่ยก็เป็นลงทุนเรื่องแฟรนไชส์คลังน้ำมันเพื่อการเกษตร
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อันนี้จะเป็นรูปแบบใหญ่หน่อย
อืม
จะแบบใหญ่หน่อย
อ
ครับ
นะฮะถ้ารูปแบบรองลงมาก็จะเป็นลักษณะสถานีปั๊มลอยเพื่อการเกษตร
ืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นลักษณะถังลักษณะหมื่นหนึ่งหมื่นลิตรนะฮะ
อืม
อืม
อ๋อ ก็คือมีสองรูปแบบให้ให้ได้เลือกกันด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วข้อดีข้อเสียของของทั้งสองแบบแตกต่างกันยังไงครับ รวมถึงว่าในแต่ละแบบใครเหมาะกับแบบไหนบ้างครับ
คือถ้าเกิดเป็นแบบคลังน้ำมันก็เป็นขนาดขนาดขนาดใหญ่
ครับ
ก็จะเป็นการลงทุนโครงการประมาณยี่สิบล้านบาท
อ
อื
ื
ม
นะก็จะมีที่ดินเป็นฮับมีรถขนส่งน้ำมันเป็น
ม
ครับ
โลจิสติกนะฮะส่วนแบบที่สองเนี่ย Type B เนี่ยจะเป็นการลงทุนขนาดเล็กเป็นลงทุนการจำหน่ายน้ำมันเพื่อการเกษตร
อืม
อืม
เป็นการซื้อน้ำมันเพื่อไปจำหน่ายครับ
อืม ก็คือเหมือนเอา
อ๋อ
ซื้อน้ำมันจากคลังไปจำหน่ายในตามพื้นที่ต่างๆอีกที
ค่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งเพื่อความสะดวกสบายของคนในพื้นที่
ใช่ครับ
ของชาวเกษตรกรต่างๆ
อ๋อ
ใช่ครับ
ตามวี
อ๋อ
ที อาร์ ที่ฉายอยู่ตรงนี้จะมี Type A กับ Type B ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
ก็คืออันนี้ที่ก็บอกว่ามีสองรูปแบบที่ขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดย่อมลงมา
สองรูปแบบ ขนาดเล็ก
ครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือให้ให้คุณให้คุณแนะนำหน่อยก็แล้วกันว่าเราควรจะเอ่อเหมาะกับตรงไหนหรือว่าด้านไหนมากกว่ากันคะ
ครับของเราก็มีลักษณะแฟรนไชส์ Type A นะฮะก็จะเป็นลักษณะเป็นฮับเป็นคลังใหญ่อันนี้อันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ การลงทุน
รายได้
มากไหมคะ
ก็จะมากขึ้นนะฮะแต่
ครับ
อืม
ส่วนถ้าเกิดเหมาะในชุมชนตามหมู่บ้านหรือเป็นคุณผู้ประกอบการทั่วไปหรือคนทำงานประจำหรือเป็นราชการเกษียณเนี่ยนะก็จะมีเหมาะกับไทป์
ค่ะ อืม ค่ะ
บี
อ
อ๋อ
นะ
ืม
ก็คือแสดงว่าข้าราชการที่เกษียณมาแล้วเนี่ยเหมาะเหมาะที่อยากจะลงทุนเพื่อหารายได้ต่อไปอ่ะแสดงว่ามีติดต่อกันมาเยอะพวกข้าราชการที่เกษียณอายุใช่ไหมคะ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะแล้วการลงทุนเนี่ยอย่างอ่ะอย่างดิฉันเนี่ยชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย
ครับ
สนใจไทป์บีอย่างเงี้ยต้องลงทุนสูงไหมคะ
ครับ ก็ลงทุนแฟรนไชส์น้ำมันเพื่อการเกษตรก็ประมาณหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาท
อ๋อ
ครับ
ขึ้นไป
ก็ก็ก็ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะดิฉันครั้งแรกคิดถึงเจ็ดหลัก
อืม
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อ ก็คือ Type B ก็หนึ่งแสนขึ้นไปก็สามารถที่จะเริ่มลงทุนได้แล้วแต่ถ้า
อืม
ใช่ครับ
Type A แอบอนุญาตขอถาม Type A ล่ะคะ
ไทยเอนี่ก็ลงทุนประมาณยี่สิบล้านบาท
ก็
เรา
อืม
เยอะขึ้นหน่อยเพราะว่าต้อง
จะมีที่ดินให้ด้วย
คุณยศ
เป็นคลังเป็นหับใหญ่มีทั้งรถมีทั้งมีเรื่องของระบบโลจิสติกต่างๆด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นฮับครับ ใช่ครับ
ก็เลยต้องมีจำเป็นเรื่องขืองการลงทุนที่เยอะขึ้น
อ ม
การลงทุนที่สูงขึ้น
แล้วเรื่องของพื้นที่อย่างเงี้ยครับก็คือเขาเองก็ต้องมีการเตรียม
ครับ
ผู้ประกอบการเองที่สมมติว่าสนใจในธุรกิจเขาต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับในแต่ละ
ก็หนึ่งเลยถ้าเกิดสนใจเป็นฮับเป็นคลังนะฮะเราก็จะไปดูว่าคุณต้องการทำจังหวัดอะไร
type ครับ
ตำบลอะไรอำเภออะไรเราก็จะไป
อ๋อ
research ดูพื้นที่เนี่ยว่าเหมาะสมกับการสร้างเป็นคลังน้ำมันเป็นฮับแฟรนไชส์หรือเปล่าฮะ
อืม
อืม
ครับผมอ๋อมีการลงพื้นที่ตรวจก่อน
ตรวจก่อน
ต้องมีขั้นต่ำไหมครับว่าควรจะต้องมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ถึงจะทำเป็นคลังน้ำมันได้
ก็ตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไปครับ
หนึ่งอ๋อหนึ่งไร่ขึ้นไปก็ทำได้
อืมอ่ะ ถามถึงเรื่องการลงทุนไปเยอะแล้ว
ครับ
ถามถึงผลตอบรับบ้างดีกว่า
ครับ
ประมาณประมาณการให้หน่อยค่ะว่าการลงทุนเนี่ยสามารถที่จะได้รับผลตอบรับประมาณไหนคะ
ก็ถ้าเป็นไทยใหญ่นะไทยอ่าเป็นไทยเอเนี่ยก็เราจะมีค่าการตลาดให้อยู่อยู่ลิตรละหนึ่งบาท
ค่ะ ค่ะ อ
นะฮ
ื
อืม
ม
ะเดือนหนึ่งขายสักห้าห้าแสนลิตรก็ได้มีรายได้ห้าแสนบาท
โอ
โอ้โหก็
ต่อเดือน
้
สูงอยู่นะ
ใช่ครับ
สูงอยู่นะคะสำหรับใครที่มองหาการลงทุนนะถ้าใคร
ครับ
มีเงินเยอะหน่อย
อืม
ครับ
ลงทุน Type A ก็อ่าน่า
มีพื้นที่ อ่า
ใช่ครับ
สนใจแล้ว Type B ล่ะคะ
ครับ
ไทยบีก็ลงทุนหนึ่งแสนบาทนะฮะก็คือซื้อน้ำมันไปใช้เองก็ได้ขั้นต่ำคือ
ค่ะ
ห้าพัน ลิตรถ้าคุณซื้อ ห้าพัน ลิตรคุณมีกำไร ห้าพัน บาท
อ๋อก็
นะฮะ
อืม
คล้ายๆกันก็ประมาณลิตรละหนึ่งบาท
ใช่
ครับ
คือตามบริษัทต่างๆก็ได้นะคะบางทีไม่ใช่ว่าจะต้องไปลงทุนอย่างเดียวบริษัทที่จะต้องแบบมีรถตู้รถออกอ่ะกองถ่ายอ่ะกองถ่าย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าได้
รถจะต้องเติมน้ำมันก็สามารถซื้อไปไว้ที่กองถ่ายได้
ได้ครับ
นะคะแล้วก็ประหยัดถูกกว่าการที่คุณไปเติม
ใช่
ตามปั๊ม
ใช่
ไหนจะต้องขับรถออกไปไกลอีก
น้ำมันด้วย
ครับ
ใช่
นี่ก็สะดวกเลยใกล้ๆในพื้นที่ของตัวเองเลยก็
ค่ะ
ใช่ครับ
ง่ายขึ้นด้วยนะครับทีนี้เห็นบอกว่าใครที่สนใจเนี่ยก็คือจะมีเรื่องของการสัมมนาด้วยใช่ไหมครับไปสัมมนากันก่อนได้มีรายละเอียดเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ฮะเราก็จัดสัมมนาที่วันที่สามนี้นะครับที่โรงแรมดีอเมรอนนะฮะรัชดานะฮะก็สามารถเข้ามาจองอบรมสัมมนา
ครับ อืม
โครงการแฟรนไชส์น้ำมันเพื่อการเกษตร B10 เนี่ย
ครับ
กับทางบริษัทได้ครับ
อืมอ่าวันที่สาม
อืมวันที่สามสัมมนาฟรีด้วย
ฟรีครับ
ที่โรงแรม The Emerald รัชดานะคะคุณผู้ชมฝากไว้ด้วยในช่วงบ่ายนะคะแอบถามนิดนึงถามถึงปกติเนี่ยดิฉันเป็นผู้หญิงไม่ค่อยมีความรู้
ใช่ครับ ครับ
ปกติก็จะเคยได้ยินแต่ว่าน้ำมันดีเซล
ครับ
แต่น้ำมัน
อืม
บี สิบ B10 อะไรเนี่ยมันมันมันแตกต่างยังไงกับน้ำมันดีเซลทั่วไปล่ะคะ
ก็ล่าสุดทางภาครัฐก็มีนโยบายส่งเสริม
ค่ะ
น้ำมันปาล์มบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ
ก็สามารถมาผสมดีเซลเนี่ย
อืม ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยซึ่งถูกกว่าดีเซลธรรมดาจากการนำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ อ
ถึงลิตรละสามบา
อืม
ื
ท
โอ
ม
้
นะก็เป็นโอกาสของเกษตรกรหรือว่าผู้ใช้
ครับ
ค่ะ
น้ำมันนะฮะ
ค่ะ
จากเดิมที่ใช้น้ำมันดีเซลธรรมดาเนี่ย
ค่ะ
ต้องจ่ายแพงกว่าสามบาทอันนี้เป็นการลด
อืม
อืม
ต้นทุนครับ
โหลดต้นทุนได้เยอะเลยนะ
ใช่แล้ว
ครับ
ทำเป็นเล่นนะคะสามบาทนี้ไม่ได้น้อยเลยนะคะสมมติคนที่เติมน้ำมันอยู่ตลอดจะโอ้โหว้าวเลยล่ะไปดิฉันดิฉันก็ว้าวมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจจริงๆกับ
ถูกต้อง ครับ
บี สิบ นะคะ
ใช่แล้วนะครับก็ไป
ครับ
อืม
ลองศึกษากันได้ ที่สำคัญย้ำกันอีกทีคือวันที่
ค่ะ
สาม ตุลาคมนี้นั่นเองนะครับ มีสัมมนาฟรี
ค่ะ
ใครที่สนใจก็ไปลงทะเบียนจองกันก่อนได้เลย แต่สุดท้ายนี้อยากจะให้คุณสมโชคนะครับ ช่วยฝากถึงผู้ประกอบการ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจ ติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้าง แล้วก็สุดท้ายเองคือเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ อยากให้คุณสมโชคช่วยให้กำลังใจกับทุกๆคนหน่อยครับ
ครับก็เป็นช่วงนั้นสถานการณ์โควิดนะครับก็มีธุรกิจพลังงานนะฮะเป็นธุรกิจที่ซื้อแล้วซื้อซ้ำอีกนะฮะ
ค่ะ
ใช้แล้วก็หมดไปนะครับก็ฝากเชิญชวนเข้ามาร่วมสัมมนากับทางบริษัทมาฟังโครงการของบริษัทได้ที่ โรงแรมเดียมารอนรัชดานะครับ
อ
ใช่แล้วนะครับหรือว่าโทรไปสอบถามนะครับได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างณตอนนี้เองนะครับ
ืม ค่ะ
หรือว่าแอดไลน์ไปก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ
ครับ
อยากให้คุณสมโชคเน้นย้ำอีกสักนิดนึงนะคะว่าน้ำมัน
ครับ
บี สิบ เนี่ยช่วยเกษตรกรในการลดต้นทุนได้ขนาดไหนคะ
ครับก็ให้ทุกคนหันมาใช้น้ำมัน ดีเซล B10 นะครับก็เป็นการลดต้นทุนนะฮะถึงลิตรละสามบาทนะครับก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
อืม
ก็ท่านใช้เดินวันละพันลิตรท่านก็มีกำไรกลับไปอยู่ที่วันละพันบาทสามพันบาทนะครับ
อืม
อืม
อ่ะ
รวมถึงใครที่อยากลงทุนอันดิฉันแหละดิฉันเป็นคนมองหาโอกาสดีๆหรือคุณผู้ชมหลายๆท่านเชื่อว่าตอนนี้ก็ต้องมองหาโอกาสดีๆมีเงินอ่ะเราก็ว่ากันตรงตรงๆนะ
ชัดเจน ครับ อืม
ครับ
หนึ่งแสนบาทอยากจะไปฝากธนาคารตอนนี้ดอกเบี้ยมันก็ต่ำซะเหลือเกินนะ
ใช่ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมากมาย
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ดีกว่าหรอถ้าเราเอาเงินหนึ่งแสนบาทตรงนั้นมาลงทุนต่อยอด
ถูกต้องเพราะ
ใช่ครับ
นะคะ
ว่าน้ำมันคืออย่างที่คุณสมโชคบอกคือเป็นสิ่งที่ใช้แล้วหมดไปต้องมี
ใช่ครับ
อืม
การใช้ซ้ำเติมซ้ำด้วยนะครับ เอางี้ดีกว่าสุดท้ายอยากจะให้ช่วยย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องของงานสัมมนาที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สามนี้ครับ
ครับก็ เชิญคำชวนเชิญมาสัมมนานะฮะเราก็จะมีโครงการพิเศษในงานสัมมนาด้วยมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆนะครับในการทำธุรกิจพลังงานนะครับธุรกิจน้ำมันดีเซล B10 นะครับก็เป็นการลดต้นทุนเป็นการสร้างรายได้เสริมนะครับ
อืม
ใช่แล้วนะครับใครเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับ เบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะตอนนี้เอง รวมถึงสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกกันไปว่าธุรกิจนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ
ค่ะ อ่า
มีส่วนในการช่วยเหลือเกษตรกรแล้ว และก็ยังเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนกันด้วยนะครับ
อ่าอันนี้สำคัญค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจมีเวลาว่างมีพื้นที่มีงบประมาณหน่อยก็สามารถที่จะไปร่วมลงทุนกันได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมโชคด้วยนะครับที่มาบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้กับเราสองคนรวมถึงผู้คุณผู้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ